ตำรวจต้องรักตำรวจนะครับวันนี้ ลูกน้องถูกยิงตายนะแต่ผู้บัญชาเนี่ยกลับไม่ให้ความจริง นะแถมไม่หนำซ้ำยังไปปกป้องช่วยเหลือคนร้ายอีก นะอย่างนี้มันก็แย่เต็มทีนะครับวันนี้ตำรวจต้องรักตำรวจนะครับ ในการทำงานวันนี้นะครับนะเรา สืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับคนร้ายที่ฆ่าตำรวจนะดำเนินคดีกับคนที่จ้างวานคนที่ใช้ ยิงตำรวจ นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องเรียกว่าตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะควรต้องมีจิตสำนึกนะครับแล้วก็ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อคดี นะโดยที่ไม่ต้องให้คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนต้องทำงานแบบนี้นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ความจริงมันมีหนึ่งเดียวนะเดี๋ยวพอสืบสวนสอบสวนมันก็จะรู้นะครับ ส่วนใครจะเครียดใครไม่เครียดนะครับก็เป็นเรื่องที่ผู้บัญชาต้นสังกัดต้องลงไปดูแลนะครับถ้าเครียดนะเราก็มี โรงพยาบาลตำรวจมีนัก นิติจิตเวชนะดูแลอยู่แล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้การทำหน้าที่ก็ต้องทำหน้าที่อย่างเข้มข้นนะครับก็ต้องเรียนตรงว่าอย่าลืมนะครับว่าวันนี้ตำรวจตายไปหนึ่งยิงตัวตายไปหนึ่ง นะครับนะเพราะฉะนั้น ถามว่าสาเหตุมันเกิดจากเรื่องอะไรมันก็เกิดจากเรื่องไปเป็นไม้ค้ำยันให้กับบุคคลเหล่านี้ นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เหตุเกิดนะนอกจากไม่ช่วยตำรวจไม่พอยัง พาคนร้ายหนีนะครับอันนี้ ก็ถือว่า ไม่ไหวนะครับนะครับผม
ในแนวทางการสอบสวนของ ที่เกี่ยวข้องกับกำนันนกเนี่ยมีโอกาสสูงไหมคะที่จะออกหมายจับตำรวจที่ไปร่วมงานเพิ่มค่ะ
ก็เดี๋ยวรอพยานฐานนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ยังตอบก่อนไม่ได้นะครับนะ
ทำไมสัญญาณมือถือของคุณผู้กำกับเบิ้มไปอยู่บางนาครับ
เนี่ยเรากำลังตรวจสอบอยู่นะครับผมก็ให้ไล่ตั้งแต่กล้องวงจรปิดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับนะ
แล้วปลอกกระสุนในตัวดูดฝุ่นนะครับมีพิรุธไหมครับ
มีก็ไม่อย่างนี้ตัว robot เนี่ยมันดูดหัวกระสุนไป ดูดปลอกกระสุนไปนะแต่เดี๋ยวขอดูนิดนึงว่ารายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวผมต้องฟังรายงานจาก นักนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
Robot นี่เป็นการตั้งเวลาอัตโนมัติ
คืออย่างนี้ตัว robot เนี่ยผมก็ให้ตรวจสอบเวลาเหมือนกันนะว่า robot เนี่ยมีการตั้งหรือไม่ตั้งอันนี้กำลังตรวจสอบจากบริษัทอยู่นะครับ
ตัวระบบตัวนี้มันสามารถสั่งการด้วยมือถือได้ในระยะ185ตารางเมตรเนี่ยคาดว่ามันมีพิรุธเพิ่มเติมไหมครับ ตัว
คือทั้งหมดทุกส่วนเนี่ยที่สงสัยเนี่ยนะก็เป็นส่วนที่ ไม่ใช่ว่านักข่าวสงสัยเราก็สงสัยนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้ผมต้องหาความจริงออกมาให้ได้นะตั้งแต่การไล่กล้อง วงจรปิดทั้งหมดนะตั้งแต่เริ่มต้นก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุนะครับแล้วก็ในส่วนการทำงานของโรบอทนะครับในส่วน ร่องรอยการยิงท่าทางการยิงต่างๆนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็จะรอการรายงานจากนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะครับ
คาดว่าทำไมผู้กำกับเบิ้มถึงออกจากกลุ่มไลน์ครับ
คือถ้าให้ผมมองส่วนตัวผมมองว่าอาจจะเครียดนะครับนะผมมองว่าเขาอาจจะเครียดเพราะว่า ในขณะที่สอบปากคำเขาเนี่ย ผมไม่ได้สอบเขานะแต่ว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยสอบเขาเห็นฟังจากลูกน้องบอกว่าเขามีอาการเครียดนะครับนะเขามีอาการเครียด
ได้แค่ไหนคะที่บอกว่าผู้กำกับจะเอามือถือฝากไว้ที่ลูกน้องเลยที่ไม่อยากติดต่อกับใคร
คือมันก็มีพิรุธนะครับนะแต่ว่าไอ้ข้อหาไอ้เรื่องพิรุธต่างๆเนี่ย ในตำรวจเราเนี่ยชุดสืบสวนเราก็กำลัง ไล่ประเด็นเหล่านี้อยู่นะครับนะก็เดี๋ยวจะไล่ทั้งหมดว่ามือถือไปอยู่ บางนาได้ยังไงนะครับนะเดี๋ยวขอเวลานิดนึงนะ
ตอนนี้ทางตำรวจยังปักใจอยู่ไหมครับว่าอาจจะมีเงื่อนงำในการพลีชีพของผู้กำกับเบิ้มมีพิรุธบ้างไหม
คือเราจะไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นแต่ว่าอย่างนี้ คือวันนี้หน้าที่ของผมก็คือต้องเร่งรัดพยานฐานทั้งหมดนะทั้งนิติวิทยาศาสตร์ ทั้งหมอนิติเวชนะครับแล้วก็งานสืบสวนนะครับเดี๋ยวต้องเอามาดูทั้งหมดนะแล้วต้องถึงจะสรุปได้นะครับ
ถ้ารายงานของนี่พถออกอาจจะมีการเพราะว่าตอนนี้ผบเองก็แถลงเรื่องนี้อยู่ที่เชียงรายอะค่ะมันจะขัดแย้งกันในอนาคตไหมคะ
ก็อย่างนี้นะครับเดี๋ยวต้องฟังรายละเอียดทั้งหมดนะครับนะซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ข้อมูลมาทั้งหมดนะเมื่อคืนก็ให้ไปไล่กันจนถึงตี 3แล้วนะครับนะก็พยายามทำอย่างรวดเร็วนะฮะแต่ว่าต้องรอบคอบรัดกุมนะครับแล้วก็ต้องเวลาจะตอบอะไรต้องชัดเจนนะครับนะส่วนท่านผบ.เดี๋ยวผมก็ต้องรายงานท่านไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ท่านครับในฐานะที่ท่านเป็นชุดทำคดีเนี่ยครับมันมีแรงเสียดทานครับหลังจากที่หนึ่งในตำรวจที่เกี่ยวข้องระดับผู้กำกับเนี่ยต้องเสียชีวิตเนี่ยมันมีความกดดันในการทำคดีมากน้อยขนาดไหนครับท่าน
นะ ความกดดันนั้นไม่มีหรอกครับนะมีแต่ต้องทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา โดยชัดเจนแล้วก็ รวดเร็วแล้วก็เด็ดขาดนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ในคดีนี้ต้องเดินหน้าไปจนกระทั่งสิ้นสุดนะรวมถึงเรื่องการขยายผลไปถึงกิ่งก้านสาขาของกำนันนกนะครับเรื่องธุรกิจถูกกฎหมายผิดกฎหมายต้องดูให้หมดนะครับ การประมูลมีการหัวไหมมีการหัวประมูลไหมถ้ามีการหัวก็ต้องนำไปสู่การยึดทรัพย์นะการดำเนินคดีความผิดฐานเลี่ยงภาษีอากรการฟอกเงินต่างๆนะฮะวันนี้ต้องไล่ไปทั้งหมดนะครับไม่ได้หยุดอยู่แค่การยิงนะครับนะฮะ
มีกลุ่มไหนพยายามที่จะขอความช่วยเหลือหรือว่าร้องขออะไรช่วงคดีนี้ไหม
ไม่มีครับไม่มีก็ตั้งแต่ผมทำคดีมาก็ไม่เห็นมีใครขอสักคนนะครับนะก็ไม่มีใครขอนะฮะเพราะทราบอยู่แล้วว่าขอก็ขอไม่ได้นะ
เห็นเมื่อวาน
ที่บอกว่าความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเงินของกำนันนกอะค่ะมันไปเชื่อมโยงกับตำรวจที่อยู่ทั้งในและนอกงานเลี้ยงอะค่ะรู้หรือยังคะว่าเป็นหน่วยไหน แล้วก็
เรา
เกี่ยวกับอะไร
อย่างนี้ไอ้เรื่องเส้นทางการเงินเราทราบแล้วนะครับแต่ว่ากำลังไล่อยู่ทั้งหมดยังไล่ไม่หมดนะครับแต่เราทราบแล้วว่ามีการโอนเงินไปให้ใครบ้างนะครับนะแต่ว่าเป็นรายละเอียดในสำนวนถ้าไปพูดเยอะกว่านี้ไม่ได้นะครับนะอันนี้ต้อง
กี่นายได้อะ
โอ้ยอย่าจะลึกขนาดนั้นนะเอาไปว่ามีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงแล้วกันนะ
อย่างการเสียชีวิตของผู้กำกับอะครับมันจะทำให้ฝ่ายไหนทำให้ใครได้ประโยชน์ไหมครับหรือทำให้แนวทางการสืบสวนคดีเนี่ยมันจะต้องชะงักหรือมีการติดขัดหรือสืบสาวไปไม่ถึง
คือการเสียชีวิตก็ไม่มีใครที่ได้ประโยชน์นะครับมีแต่ความเสียใจโศกเศร้านะครับนะรวมถึงผมเองก็เสียใจแต่ว่าการเสียชีวิตเนี่ยไม่มีผลต่อรูปคดีนะเพราะว่าเราสอบไปหมดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น ในส่วนของผู้กำกับเบิ้มน้องเขาเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน พยานเท่านั้นเองนะครับนะครับผม
ตอนนี้ก็มีความกังวลของสังคมโซเชียลนะคะว่าเอ๊ะผู้กำกับเบิ้มก็เสียชีวิตแล้วโอกาส ที่กำนันจะมีโอกาสเหมือนแบบนี้มีบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนกำนันเนี่ยผมเองก็คุยกับท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับนะวันนี้ท่านวางมาตรการไว้อย่างแน่นหนานะครับนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเรื่องความปลอดภัยนะครับกำนันนกเขาก็ไม่ขอประกันตัวเพราะเขาก็รู้สถานการณ์อยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรอย่างอื่นที่ต้องกังวลใจนะครับนะเพราะฉะนั้น จากนี้ไปก็จะเดินหน้าทำคดีให้เสร็จสิ้นโดยเร็วนะครับ
มีการเอารูปหลาย ๆ รูปที่หน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับกำนันนกมาเทียบในโซเชียลแล้วบอกว่าสรุปว่าคนที่จับไว้ตอนนี้ใช่กำนันนกตัวจริงหรือเปล่าคะ
อ๋อเป็นตัวจริงเป็นตัวจริงอันนี้ยืนยันต่อประชาชนว่า เราทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับคือวันนี้บ้านเมืองมีโลกโซเชียลมีเดียนะครับใครทำเท็จก็ต้องรู้กันนะใคร ทำดีก็ต้องเห็นนะครับนะเพราะฉะนั้นเราไปทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับยิ่งคดีนี้ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับประชาชนเกี่ยวกับตำรวจนะเราก็ต้อง ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วผมก็มองว่าสังคมประชาชนในพื้นที่เขารู้อยู่แล้วว่า กำนันนกทำอะไรอยู่นะครับนะเพียงแต่ว่าวันนี้ประชาชนเขาไม่มีเรี่ยวแรงที่จะมาบอกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ประชาชนเขาเชื่อมั่นนะข้อมูลมันถึงจะหลั่งไหลมานะครับ
ท่านครับ ตอนนี้มีข้อมูลว่ามีตำรวจบางคนเนี่ยโดนสอบถึงขั้นร้องไห้เลยนะมีคำให้การไหนที่เป็นประโยชน์บ้างไหมครับ
ก็วันนี้เป็นประโยชน์ทุกคำให้การนะครับนะครับ ก็ไม่ได้ถึงกับร้องไห้หรอกเพียงแต่ว่าไอ้คำว่าร้องไห้หมายว่าก็คือตำรวจที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำนะครับ เวลามีใครไปเยี่ยมเขาก็ร้องไห้นะครับแต่ไอ้สอบร้องไห้ยังไม่มีนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ให้การข้อมูลทั้งหมดนะครับ
อย่าง ท่านรองอย่างผู้กำกับพญาไทนะฮะที่มันมีคลิปเสียงออกมาจะมีการเรียกมาพูดคุยหน่อยไหมฮะเพราะว่าอาจจะมีความเครียดมากและตำรวจคนอื่นก็อาจจะมีความเครียดเหมือนกัน
ก็ในส่วนนี้ท่านผบ.ตร.ก็ได้กำชับผู้การ ที่เป็นผู้บัญชาไปแล้วนะฮะว่าให้ไปดูแลผู้ใต้บัญชาตนเองนะครับทั้งเรื่องวินัยทั้งเรื่องความเครียดนะครับต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยในส่วนของสื่อที่มีการถูกข่มขู่อะไรต่างๆถ้าประสงค์จะดำเนินคดีก็ให้มาแจ้งความที่ผมได้เลยนะครับแต่ว่า ถ้า มองว่าเป็นเรื่องที่เขาเครียดก็ไม่เป็นไรนะครับนะแต่ว่าในส่วนนี้เดี๋ยวก็จะดูว่า เข้าข่ายความผิดหรือไม่นะถ้าเข้าข่ายความผิดวินัยก็ต้องว่าไปถ้าอาญาต้องเพิ่มไปนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ตำรวจทุกคนก็ต้องอยู่ในวินัยในหน้าที่นะครับวันนี้คนไหนที่ยังไม่มีการดำเนินคดีก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ส่วนคนไหนที่มีการดำเนินคดีแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นอาชญากรนะก็หลักง่ายๆคือตราบใดก็ตามที่ศาลยังไม่ได้พิพากษาถึงที่สุดถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ในหน้าที่ของผมหน้าที่ของพนักงานสอบสวนก็ต้องกล่าวหา ก็ต้องตั้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีนะครับ
กังวลไหมครับเมื่อวานนี้มีแบบว่าเฟซซุ้มกำนันนกเนี่ยครับที่เขาออกมาบอกว่าอยากจะขอให้ปล่อยตัวชิงตัวอะไร
อ๋อต้องเรียกว่าในเรื่องเฟซต่างๆออกมาเนี่ยมันไม่มีจริงนะมันก็เป็นอวตารขึ้นมาไปทำขึ้นมาแต่กำลังไล่อยู่กำลังไล่ว่าใครทำขึ้นมาเดี๋ยวก็รู้นะครับ ถ้าไล่ได้แล้วเดี๋ยวก็จะดำเนินคดีทั้งหมดนะครับนะ
ท่านคะเห็นบอกว่าตอนนี้ถึงขั้นว่าต้องตำรวจภูธรภาค 7ถึงขนาดต้องจัดกำลังตำรวจส่วนหนึ่งเพื่อดูแลความปล ลอดภัยให้กับนักข่าวที่ทำข่าวอยู่ที่ภาค 7อะค่ะ ไม่ทราบว่าเรื่องนี้เป็นคำสั่งของใครแล้วคิดเห็นยังไงถึงได้จัดกำลังดูแล
อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านผู้บัญชาการท่านดำเนินการนะครับก็เพื่อจะให้เกิดความปลอดภัยนั่นเองนะครับนะเพราะท่านผู้บัญชาการท่านก็ต้องการจะให้บ้านเมืองมันเรียบร้อยนะครับและอย่างท่านเป็นผู้รับผิดชอบในพื้นที่วันนี้ท่านก็สั่ง ช่วยการตั้งแต่ผู้การผู้กำกับไปแล้วนะครับแต่ผมดูแล้วเนี่ย ก็ไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะฮะเพราะว่า คือผมต้องเรียกว่าวันนี้บ้านเมืองมันมีกติกาบ้านเมืองมันมีคือมีแปรนะครับแล้วตำรวจเนี่ยเป็นผู้รักษากฎหมายนะครับก็ต้องทำกฎหมายเป็นกฎหมายก็มีแค่นั้นนะครับวันนี้ ทุกพื้นที่แหละก็ต้องทำแบบนี้หมดนะแล้วอีกหน่อยสถานการณ์บ้านเมืองมันจะค่อยๆดีขึ้นเองนะครับนะมันมีไม่กี่พื้นที่หรอกครับเมื่อวานรัฐมนตรีช่วยธาดาก็โทรมาหาผมนะครับก็เรียนท่านไปว่า เดี๋ยวก็จะทำงานร่วมกับท่านเพราะท่านรับผิดชอบเรื่องการปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับนะก็ท่านจะเห็นได้ว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยไม่มีใครเอาด้วยเรื่องแบบนี้นะครับนะวันนี้มันหมดสมัยแล้วนะครับไอ้จะไปวันนี้มันพศอะไรนะจะไป เห็นไหมครับอย่างพัทลุงไปยิงบ้านเขานะผมลงไปจนวันนี้ไม่มีใครกล้ายิงบ้านแล้ว นะครับนะไอ้พวกยิงบ้านนี้ก็อยู่ในเรือนจำไปหมดแล้วนะครับ
ท่านชาดามีการกำชับอะไรเป็นพิเศษหรือว่าฝากอะไรเป็นพิเศษ
ครับท่านชาดาท่านก็โทรมาเมื่อวานท่านก็ คุยกับผมเพราะส่วนตัวก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับนะท่านก็ ฝากเรื่องให้สแกนผู้มีอิทธิพลทั้งหมดแล้วท่านก็จะร่วมด้วยนะครับโดยใช้อำนาจหน้าที่ในส่วนกระทรวงมหาดไทยมาร่วมนะครับเราก็ทำหน้าที่ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับอย่างนี้ยิ่งเดินหน้าง่ายนะครับครับผม
ท่านรองขอความคืบหน้าของการกู้เซิร์ฟเวอร์วงจรปิดนะครับ ถ้าเกิดหลังจากนี้จะมีการเปิดให้สื่อมวลชนดูไหมฮะหรือว่าจะเป็นทางชุดสืบสวนดูกันเองแล้วมาแถลงข่าวครับ
ก็เดี๋ยวผมต้องดูแล้วผมมาแถลงข่าวนะครับนะเพราะว่ามันเป็นความลับคือมันเป็นเรื่องของสำนวนการสอบสวนถ้าเราไปปล่อยเยอะนะครับเขาก็จะมีโอกาสสู้คดีได้เขาจะรู้ช่องทางนะครับคือไอ้เรื่องการเปิดเผยเนี่ย ที่เปิดเผยไม่ได้เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องสำนวนนั่นเองนะถ้าเราให้เขารู้เยอะทนายเขาจะสู้ได้แค่นั้นเองครับนะความจริงแล้วไม่มีอะไรที่ปิดบังนะเพราะว่าโลกปัจจุบันมันไม่มีอะไรจะต้องปิดบังนะครับ
วันนี้มีการเรียกแท็กซี่ที่ไปส่งผู้กำกับเบิ้มมา